สวัสดีค่ะ เราชื่อน้ำหนึ่ง drop เรียนมา1 ปี ตอนนี้ก็ยังอยู่ปีหนึ่ง เพราะว่าอะไรอะเหรอ เราอยากเปลี่ยนคณะใหม่อะดิ คณะเดิมอะเรียนไม่รู้เรื่องเลย แต่วันนี้ต้องไปเลือก roommate ก่อนไปขอไปมูก่อนนะ จะได้ปังๆ ขอให้เจอ roommate ดีๆ สาธุ เพียง สวัสดีค่ะ
หนังหนัง เลือก roommate ใช่ไหม
ใช่ค่ะครู
เอาเลือกดูรูปเอา
หนูอยากได้คนใจดีใจดี ครูมีแนะนำไหมคะ
ดูหน้าเอาตะ
คนนี้แหละ หน้าตาดูแบ๊วแบ๊ว น่าจะนิสัยดี เราน่าจะเอาอยู่ คนนี้ละค่ะ
โอเค เอาขี่การ์ดกุญแจเอาไป
ขอบคุณค่ะครู หนูไปแล้วนะคะ
โชคดี
ค่ะ อุ้ยสีชมพูไปหมดเลยอ่ะ รูเมทเราต้องเป็นคนน่ารักปุกปิ๊กแน่ๆ คนนี้น่าจะใสๆ
อุ้ย เธอใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ เราชื่อน้ำหนึ่งเพิ่งย้ายมาห้องนี้
เขาทัดจังล่ะ
เราเป็นเด็กปีหนึ่ง จริงๆ ก็ไม่ได้ปีหนึ่งขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเรา drop มาปีหนึ่งอะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อน้ำหนึ่งไง
อ๋อน้ำหนึ่ง
ใช่
โทษดีนะพอดีฉันเป็นคนความจำสั้นแต่ว่ารักฉันน่ะเหรอ ยาวมาแล้วยังไม่มีผัวเลย
อุ้ย เราก็ไม่มีเหมือนกันเราไม่มี
เธอมีผัวไหมอ่ะ อ๋อเหรอ
เราโสด เดี๋ยวเราหาผัวไปด้วยกันนะ
เราจะมีผัวคนเดียวกันเหรอ
ไม่ เราจะหาไปพร้อมๆกันไงคะจัง
อ๋อ ก็ได้ แล้วเธอย้ายมาเรียนวันแรกเหรอ
ใช่
งั้นเราเรียกเธอว่าพี่แล้วกัน
ไม่ได้ เราเป็นรุ่นเดียวกัน เราเป็นเพื่อนกันไง
นั่นก็ดอกมา1 ปีก็ต้องแก่กว่าแล้วหน้าเธอก็แก่กว่าฉันอีก หน้าหนูเด็กกว่าพี่เยอะเลยค่ะพี่น้ำหนึ่ง
อ่ะ
ยังไงคะ
โอเค เฮ้ยทัดจังชอบสีชมพูเหรอ
ใช่แล้วค่ะก็ตั้งแต่เล็กจนโตนะตั้งแต่เด็กเลยแม่ก็ซื้อให้แต่กางเกงในสีชมพู
อุ้ยเป็นคนใสๆมุ้งมิ้งปุ๊กปิ๊ก
ทุกวันนี้ก็ใส่สีชมพูอยู่รู้ไหม
ไม่เป็นไรทัดจัง เราไม่ต้องเห็นทุกอย่างก็ได้งั้นเดี๋ยวเราไปจัดของกันนะ อันนี้เพิ่งย้ายมาวันแรกอะ
โอเค เอาเธอก็ชอบผมสีชมพูเหรอ
จริงๆเราทำสีแดงแต่มันเฟดก็เลยเป็นสีชมพูอ่ะ
อ้าวเหรอแล้วมันเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้ไงอ่ะในเมื่อมันสีแดงมันเฟด มันต้องออกเป็นน้ำตาลดิ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่มันเฟดมาเป็นสีชมพูอ่ะทัดจัง
อืม ใช่เหรอแปลกจัง โกหกหรือเปล่าอ่ะเขาอยู่กับคนโกหกไม่ได้หรอกนะ
เราเป็นคนจริงใจแบบน้ำหนึ่งที่จริงใจเลยแหละ
เอ๊ จริงหรือเปล่าอ่ะ แต่เขาอยู่กับคนขี้โม้ไม่ได้หรอกนะ ไม่เป็นไร หนูเชื่อพี่น้ำหนึ่งนะคะ
ทัดจัง ร้อนอ่ะเปิดแอร์ไหม
อะไรเปลืองไฟค่อยเปิดตอนใกล้ๆจะนอนนู่น
แต่มันร้อนมากเลยนะทัดจังไหวหรอวันนี้40 องศาเลยนะ
น้ำหนึ่งแค่เราอยู่นิ่งๆทำใจให้สงบ เดี๋ยวก็เย็นเอง
งั้นเรานอนแล้ว นอนแล้วจะเปิดแอร์ใช่ไหม
ใช่จ้ะ แต่ฉันยังไม่นอนไง แต่ก็รอฉันนอนก่อนเดี๋ยวฉันเปิดให้หลับไปเลย
อยากเปิดแอร์จังจะบอกเขายังไงดีนะ โอ๊ยขนาดจะนอนยังเหม็นกลิ่นเต่าตัวเองเลยอ่ะโอ๊ยปวดหัวมาก เฮ้ยแต่คิดในแง่ดีเราก็ได้ประหยัดไฟวะประหยัดไฟกันสู้ค่าไฟเดี๋ยวนี้จะได้น้อยๆ
อืม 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 ชายเย็นๆแบบเนี่ย เลี้ยงเต่าไว้ในห้อง อื้อหือ ภาพเลย ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว แล้ว
เขาปิดแอร์ทำไมวะ หรือเขาคงชินเพราะอยู่คนเดียวมานาน เลยลืมว่าเรานอนอยู่ ร้อนอ่ะ เลิกเรียนสักที หาอะไรกินดีกว่า มีอะไรลดราคาบ้างนะ
โอ้ยชิขนาดเนี่ยไม่ บีม
ฮาจัง
ว่าไง
เราจะมาโปส
อ่ะ
เธอเหนื่อยมากเลยเหรอ
ก็เหนื่อยนะวันนี้เรียนทั้งวันเลย โอ้เรียนตั้งแต่7 โมงเช้า6 วิชา
เฮ้ยเธอเรียนเร็วมากเลยอ่ะเราเพิ่งเรียนไปได้วิชาเดียวเอง
อย่าบอกใครล่ะนี่ความลับฉันจะเรียนให้จบภายในปีครึ่ง
เฮ้ย เธอโคตรอัจฉริยะ
พอจบปีครึ่งใช่ไหม แปลว่าเราไม่ต้องจ่ายค่าเทอมถึง4 ปีไง เราจะมีตังค์ไปทำอย่างอื่นฉันจะไปผ่อนรถกระบะ
สุดยอดแต่ตอนเนี้ย หิวไหม
หิว
เขาเจอโปร1 แถม 1
1 แถม 1เลยเหรอ เอาก็ได้
ได้งั้นเขาสั่งเลยนะ1 แถม 1คุ้มสุด มีรูมเมทก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยได้สั่งสตาร์บัคถูกไปอีก คุ้มคุ้ม สั่งแล้ว
เย่
ฮาจังมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่สตาร์บัคนะเราดูผิดอะสตาร์บัคปลอม อะของเธอ
สตาร์บัคปลอม สดชื่นจังเลย น่ากินจังเลยอ่ะขอชิมบ้างได้ไหม
ได้ อร่อยปะ
อร่อย
แต่เขาว่าของเขาจืดอะขอชิมบ้างดิ
เฮ้ย อย่าเลยมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นหรอก ไม่ค่อยอร่อยเลยอันเนี้ย
ฮะจืดเหมือนกันเหรอ
นอกจากจืดแล้ว ยังขมมากด้วย เธอไม่ชอบอย่ามากินอะไรแบบอย่างนี้เลย ขอชิมอีกคำได้ไหม ว้า อันนี้อร่อยกว่าเยอะเลยอ่ะ แต่ดีแล้วให้เธอกินอ่ะดีแล้วอันนี้ไม่อร่อยอย่าไปกินเลย
แลกกันไหม ถ้าเธอชอบอันนี้เอาเลยเลย
ไม่เป็นไรฉันอยากให้เธอได้กินของที่เธออร่อย ฉันกินนี้เอง อุ้ย อุ้ยได้เวลาเรียนฉันแล้วเดี๋ยวฉันมานะ ไปเรียนก่อน
โอเคโชคดีนะ
บ๊ายบายเจอกันดึกๆอย่า
เกรดเอ เฮ้ยแต่เขายังไม่จ่ายเงินเราเลยอ่ะ เดี๋ยวดึกๆเขาคงมาจ่ายละมั้งน่าจะรีบไปเรียน น้ำดีกว่า สระผมดีกว่า โอ้ย เหนียวไปหมดเลย เฮ้ย ไม่ออก เฮ้ย ทำไมไม่ออกอ่ะเพิ่งซื้อมาเอง เฮ้ย
พรุ่งนี้ได้เลยมารับเลย เดี๋ยวรอก่อนอย่าเลือกชุดใหม่จะเอาชุดสีอะไรดีแล้วเนี่ย
ฮาจังเธอใช้แชมพูเราหรือเปล่าอ่ะแชมพูเราหมด
อ๋อใช่ใช้ไปเอง ทำไมก็ของฉันบางอันของฉันมันหมดอะ ฉันก็เลยใช้ของเธอก่อนไม่ได้หรอ
แต่เราไม่มีใช้แล้วนะ ทำไมเธอใช้ไม่บอกเราเลยครั้งหน้าเธอบอกเราด้วยนะวันนี้เราสระผมน้ำเปล่าอ่ะ
ขอโทษเลยนะ ไม่รู้จริงๆลืมอ่ะแฟนนะโทรตามทั้งวันเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
โอ้ยเหนื่อยจังเลยมีแฟน
เขาจะซื้อคืนเราไหมนะขนาดสตาร์บัค1แถม1อ่ะเขายังไม่คืนเราเลยแล้วนี่ยาสระผมตั้ง1 ขวดเพิ่งซื้อมาอาทิตย์เดียวเองหมดแล้วอ่ะ
เอาน้ำหนึ่ง
ฮะ
ไม่เปิดพัดลมอ่ะ
วันนี้มันร้อนอ่ะทัศ
ประหยัดแอร์บ้างก็ได้นะ นี่วันหลังก็เปิดพัดลมเนี่ย แล้วก็ปิดแอร์ จะว่าไป ขอยืมชุดหน่อยดิ จะใส่ไปเที่ยวกับผู้คืนนี้
หยิบในตู้ได้เลย
น่ารัก
เขาจะไปเดทกับแฟนทำไมไม่ใส่ชุดตัวเองนะ เอาชุดเราทำไม
เฮ้ยชุดนี้สวยอ่ะ ยืมได้ไหม
อุ้ยชุดนี้แพงซะด้วยดิ ทำไมดีไม่อยากให้ยืมเลยแต่เป็นรูมเมทกันเอาไปก็ได้มั้ง เฮ้ย
ขอบคุณนะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วข้าศึกบุก โอ๊ย ยังไม่หมดเลยเนี่ย หมดแล้ว ไม่น้องเสียงอ่ะ เหนื่อยเลย หมดแรง
ทำอะไรมันกดจะก้น3 ครั้ง
เราท้องเสียอะทัดจัง
บอกแล้วใช่ไหมว่าให้กดยังไง ถ้ากดแค่วันละครั้งก็พอมันเปลืองน้ำ เก็บไว้เช้าวันเย็นเราค่อยกดก่อนนอน
อีเก็บไว้กดทีเดียวอะนะบ้าไปแล้วอะก็รู้แหละว่าประหยัดแต่แบบเนี้ยมันไม่เกินไปหน่อยหรอใครก็กดชักโครกกันวันละครั้ง สกปรกมากชีวิตเด็กปีหนึ่งของฉัน ไม่นะ เหนียวปวดไปหมดเลย ปิดแอร์อีกแล้ว เขาไม่รู้แล้วไงวะว่าเรานอนอยู่ ไอเวนเฮลซิง เหม็นเต่ากว่าเลย ปิดแอร์อะไรนักหนาวะเนี่ย วันนี้วันหยุดซักผ้าดีกว่า
ฮัลโหล
เฮ้ยนี่มันชุดเรานี่ที่ทาจังยืมไปไม่ใช่หรอ
ว่าไงจ๊ะ ค่ะที่รัก ว่าไง ไป
ตัวเองไปซักผ้าทำไมไม่เอาของเราไปด้วยนะ
โมงแล้วเหรอ
อะไรวะเนี่ยต้องคุยให้รู้เรื่องแล้ว
ค่ะเจอกันนะคะ10 โมง
ทาจัง
คะ
นี่มันชุดเรานี่
ก็ใช่ไงชุดน้ำหนึ่งไง
อ้าวชุดที่ทาจังยืมไปวันนั้นทาจังไม่ได้ซักให้เราหรอ
ก็ว่าจะไปซักแล้วแหละแต่ว่าพอดีว่าไปใส่ตู้มาแต่ว่าตู้มันเต็ม
เขายืมเสื้อผ้าเราไปแล้วทำไมเราต้องมาซักเองอีกวะเนี่ย
เลยต้องไปใส่ตู้ใหญ่ซึ่งมัน
ว้า เซ็งจัง
เอาหน่าน้ำหนึ่งเธออย่าคิดมากได้ไหมอะ ฮะอย่าคิดมาก
แต่เขาเป็นรูเมทเรา
นะคะ
ช่างมันก็ได้ แบบเดียวกันที่ใช้ในประเทศของตนจึงเปลี่ยนไปใช้กลยุทธ์ใหม่
ไอ้ หลอดจังเลย
เพื่อให้เหมาะสม กับแต่ละท้อง
น้ำหนึ่งทำอะไร ดึกขนาดนี้แล้วยังอ่านสื่อเหรอ
พรุ่งนี้เขามีสอบวิชาวะดิ ดึกหน่อยนะทัดจัง
ดึกก็ไม่เป็นไรหรอก ปิดไฟด้วย มันเปลืองไฟกลางคืนแล้ว ปิดไฟปิดไฟ
เฮ้ยแต่เราจะอ่านหนังสือไม่ได้นะ
นี่ เอานี้ไปใช้
เฮ้ย ทัดจัง
ประหยัดไฟหน่อยวันนี้ค่าไฟแพง
มันมองไม่เห็นหนังสือเลย
ก็มาจ่อใกล้ๆสิเนี่ยมาจ่อใกล้ๆอย่างเงี้ย ไปอย่างนั้น
อ่านยากมากเลยอ่ะ โหมองไม่เห็นตัวหนังสือเลย ใช่หน้านี้ป่าวะ การตลาด ที่ใช้ในธุรกิจ ว้าย ไฟเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนังสือแหว่งเลย อะไรวะเนี่ยทำไมชีวิตอ่านหนังสือแล้วมันยากขนาดนี้
คอ
ทัดจังวันนี้เขาเลิกดึกมากเลยอ่ะนอนไปเลยมากเลยเหนียวอ่ะอาบน้ำก่อนนะ
อะไรเหนียวหรอน้ำหนึ่ง
เหนียวตัวดิ
แล้วไป เฮ้ยขัดจังหวะ กำลังคุยกับผู้เลยมาถึงคอควายวอแหวน สระอามอม้าความรัก
ทัดจังนี่เราอยากเป็นยูทูบเบอร์ก็เลยไปลองทำคลิปมาน่ารักไหม
มัน tie-in ช่องตัวเองเลย เธออยากเป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ใช่
นี่ดูฉันนี่ ฉันอยากโตมาเป็นสตรีมเมอร์
เฮ้ย
ฉันก็เลยเติมเงินในเกมไปเยอะมากเลย
ถ้าจังเติมไปเท่าไหร่อ่ะ
12 ล้าน
เฮ้ยเยอะมาก
แล้วฉันจะเรียก FC ของฉันว่าหนองในเอ้ย
เฮ้ย
ร้อนในเอ้ย ร้อนตัวเอ้ย
เราลงเรียกว่าอะไร
ไม่รู้ดิ ฉันอยากเรียกเขาว่าร้อนในอ่ะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนชื่อแปลกอะไรสตรีมเมอร์ชื่อดังอ่ะที่เขาแบบไม่ยอมเปิดเผยหน้าตัวเองเขาปิดหน้า
ชื่อแปลก
เขาเรียก FC ว่าร้อนใน เธอไม่รู้จักหรอพี่เอดอะพี่เอด
ๆเฮ้ย อะไรมาส่งอะ ถ้าจ้างบินค่าห้องมาแล้ว 8,000 อะคนละ 4,000
เธอออกไปก่อนดิ
ฮะ
เธอไปก่อนได้ไหมไม่สะดวก
ทัดจังมันต้องจ่ายหรอป้านี่เราติดเขามา2 เดือนแล้วนะ เดือนก่อนก็ 3,000 เดือนนี้อีก 4,000 ทัดจังจะไม่จ่ายเลยเหรอเพราะอะไรอ่ะเราจ่ายให้ก่อนจนเราจะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเนี่ย
ก็ทำไงได้ก็ยังไม่สะดวกอ่ะ
แกเลิกทำอย่างนี้ได้ป่ะสตาร์บัคคราวที่แล้วแกก็ไม่จ่ายอ่ะ1 แถม 1อ่ะเราจ่ายให้เราก็ไม่เคยพูดอะไรเลยนะ
โอ้ยสตาร์บัคจะบ่นอะไรเยอะแยะ มันหนึ่งแถมหนึ่งไม่ใช่เหรอ ของฉันก็แก้วฟรีแกไง
เฮ้ย
แก้วที่แถมฉันต้องจ่ายทำไม
ทำไมแกคิดอย่างนั้นน่ะ1 แถม 1เราก็ต้องหารคนละครึ่งป่ะ
ฉันไม่เคยหารอ่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง เก็ตไหมหนึ่งแถมหนึ่ง
แกจะเอาอย่างนี้ใช่ป่ะ แกจะตักกะป่วยอย่างนี้ใช่ป่ะ
เฮ้ยแกอะมโนเก่งตะกะป่วยเลย
ฉันไม่จ่ายให้แล้วนะถ้าแกไม่จ่ายอ่ะแกก็ไม่ได้อยู่ห้องนี้
ทำไมจะลากฉันออกไปแล้วไง ฉันจะนอนอย่างเงี้ยทำไม นอนร้อนร้อนตรงเนี้ยแหละ
อ๋อได้จะไม่จ่ายใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราเจอกัน ไม่อยู่แล้ว แกจะได้รู้ซะบ้างว่านอนร้อนๆมันเป็นยังไง ปิดแอร์ตอนนอน ที่แกชอบทำไงล่ะ ทัดจัง ต้องมีแอร์ใช้แล้ว
โอ้ย ร้อน ร้อนนะ ใครปิดแอร์วะ เฮ้ย น้ำหนึ่งไปไหนอะ แล้วปิดแอร์ทำไม นางนี่มันชักจะเหิมเกิมละ ไม่น่าเลี้ยงสตาร์บัคปลอมมันเลย เฮ้ย ร้อนแม่งเฮ้ย
ประหยัดน่ะทำได้
เอาน้ำหนึ่ง
ฮะ
ไม่เปิดพัดลมอ่ะประหยัดแอร์บ้างก็ได้นะ
แต่ต้องไม่เบียดเบียนคนอื่น
ฉันก็เลยใช้ของเธอก่อนไม่ได้หรอ
แต่เราไม่มีใช้แล้วนะหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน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 
ร้อนในเอ้ย ร้อนตัวเอ้ย มึงไม่ช่วยเฮ้ยสักอันเลยนะ ไม่ถึงสักทีเลย มีแค่คอโหว อีหอ
ทุชี่เราลงคลิปใหม่เอาใหม่
คัดจัง
ผิดชื่อค่ะจัง
อุ้ยเหนื่อยจังเลยมีแฟน